สวัสดีครับวันนี้เราไปที่หานะครับ ไปดูกันครับคลิปอื่นนะครับที่ตรงนู้นครับโอเค เราเริ่มเดินทางไปเลยนะครับโอเค
ไม่เจอแม้แต่ นะครับ กี่โมงนะ
อะไรก็ผัดไปเอา
ไม่รู้แก้วอะไรบัตร กี่โมงนะ
ได้
อย่าทำมันนะเนี่ย พูดแล้ว
ถึงแล้วต้องเห็นไฟแล้วนะ หายบ้า เดี๋ยวครับไฟครับ เดี๋ยวถึงแล้วครับ ข้างหน้าเป็นหานครับ ว่าผมไม่รู้นะครับผมไม่เล็ก
อย่ากดมันนะเนี่ยทำมันใส่เอากินไม่ต้องมา
ต้องรอก่อน
ไม่ได้ดูนะ
เราจะห้องบูดเจ้าเนี่ย
หืม
ห้องบูดเผยเลยเนี่ย
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
ได้
เก็บสาหร่าย
แต่ยอด
ได้
แต่แปลกจัง แม่ครัวแต่ละหมู่
มันไม่ใช่ห้านั่นนี่
แต่ถ้าทำไปยิ้มไปคุยสนุกสนานกันไปนะครับ รออร่อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย <laughs> อาริกาโน่ของเอโพดำ
ป้าดูไปดีด้วยเลยนะ
ลูกประสานมาเลยต้องใช้ได้ไหมยัง
ได้แล้วแต่คนละวิธีแล้วแต่คนละมันต้องใช้เทคนิคส่วนตัวนะครับว่าทำยังไงไม่ให้ออกมาดำ
แต่ว่าผมว่าส่วนใหญ่นี่เคยแกงทั้งหมดนะโดยเฉพาะคนเจ้าผัวเนี่ย แน่นอน แกงเจ้าเป็นโกนคนอื่น
แต่บางครั้ง ของดำๆอะไรกินอร่อยนะครับ
อ่า
เดี๋ยวพูดนี่หน้าหมากันเลย เดี๋ยวแกงเสร็จก็ไปคุย
สไลเดอร์ไหม
โอ้โหเลย
ไม่โหไม่โหไม่ต้องเครียดครับ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง
เล่นนะ
บางทีพอทำไม่ทันแบบไม่ทันใจอ่ะ
ครับ
ภาษาเขาเรียกอะไรแย่งแย่ง
ต้องไปแฮก
แย่ง
แย่ง
โมโหอ่ะ
ไม่แน่นอนครับบางท่านถนัด ใช้มีดพระบางท่าน ใช้ อีโต้ เราให้ปิดเราให้ปิด
บางคนก็ใช้ขวาน
ได้บางคนใช้ขวาน
มีการ
ปรุงเสร็จเรียบร้อยด้วย
เต็มหมดแล้วนะครับตอนนี้
ดูท่าแต่ละคนดูท่าแต่ละท่านนะครับมันจะบ่งบอกอะไรสักอย่างเลยครับ ดูท่าขูด ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบขูดเดี๋ยวกระต่ายคอหัก โอ้โหหมู่หนึ่งขนาดไม่ขาดไม่มีเบียร์แล้วถอยหักแล้ว ต้องรีบไม่ต้องรีบเราไม่เอาเวลา แต่ถ้าเกิดตกไปเวลาก็จะหยุดถ้าเกิดตกพร้อมกัน เชียร์ได้ครับเชียร์ได้